นางฟ้าหรือเปล่าเนี่ย สวยทั้งกายและใจเลย สวยคักสวยหลายสวยคักสวยแน่ สวยบะล่ำบะหลายเหลือ สวยไม่บรรยาบรรยัง รักนะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า ดาราคนโปรดที่ชอบนะคะ ตั้งแต่คนแรกเลยสมัยเด็กๆเลยนะคะ ก็คือพี่จิ๊กนวรัตน์นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็นี่แหละมาอั้มพัชราภาค่ะ ส่วนอั้มพัชราภานี่ชอบก็ ตั้งแต่เห็นครั้งแรกในนิตยสารแฟชั่น อันนี้เลยค่ะ นี่นี่นี่ ชอบตั้งแต่ตอนนั้นละจำได้ว่าตอนนั้นเริ่มทำงานใหม่ๆนะคะ เห็นมีแบบเสื้อผ้าชุดไหนสวยๆนะคะ ที่อ้ำใส่ก็จะอุดหนุนซื้อตลอดเลยนะคะ อันนี้คือภาพที่ พี่ตัดเก็บมาจากนิตยสารวัยรุ่นนะคะ ตั้งแต่เห็นครั้งแรกเลยในนิตยสารวัยรุ่นนั่นแหละ แล้วก็ ชอบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ ชอบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ติดตามผลงานตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมานะคะ แล้วก็มาเห็นอีกทีก็คือในประกวด แฮกนะคะ นี่ ตอนอั้มพัชราภาประกวดแฮกนะคะ แล้วก็ยุ่งๆเนาะก็ ไม่ค่อยได้ติดตามนะคะ มาเจออีกทีก็เรื่องนี้เลยนี่คมพยาบาท แต่แต่แต่ ชอบมาก เรื่องแรกๆอ่ะไม่ได้ดูพ่อไม่รู้นะคะ ก็หลังจากนั้นก็ดูทุกตอนเลย แต่เสียดายเนาะ ตอนจบก็มีปัญหานิดนึงนะคะ และจำคำพูดวันนั้นได้เลยนะคะ คนคนหนึ่งพูดว่าอย่างเงี้ยอย่างอ้ำเนี่ยจะดังได้ยังไง ตอนนั้นเราก็ไม่พอใจนะ แต่ก็เราก็ทำอะไรไม่ได้ ก็รู้สึกแบบเราไม่ชอบ และสุดท้ายเป็นไงล่ะ ฟ้ามีตาอั้มพัชราภาดังเป็นพลุแตกเลย แหมเป็นซุปตา ถึงปัจจุบันเลยเนาะอืม แล้วพี่ก็ติดตามตั้งแต่นั้นมาตลอดเลยนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งละครเรื่องนี้นางสาวจริงใจกับนายแสนดีชอบมากๆ ชอบแบบอ้ำเป็นสาวยาคูอะ <laughs> ดูแล้วฮ่าฮ่าชอบมากเลยค่ะ โอ้ยิ่งหลงรักเลยเรื่องนี้ แล้วก็หนังเรื่องเฟกชอบทรงผม นี่ทรงผมอันนี้เลย อืมชอบมาก ส่วนนางสาวจริงใจกับนายแสนดีนี่น่าจะชอบไปเนี่ย เสื้อตัวนี้เลยเนี่ย เนี่ย โอ้ย เนี่ย เสื้อตัวเนี้ย ชอบมาก ไปหาซื้อเลียนแบบ เออ เสื้อแบบนี้หาซื้อยากมาก คนฮิตใส่กันทั่วบ้านทั่วเมืองตอนนั้นน่ะจำได้แม่นเลยอ่ะ เออ นี่เดี๋ยวพี่ก็จะมีตัวอย่างอ่าละครนะคะ ที่พี่ชอบมากๆเลย มาให้ดูว่าเนี่ยมีเรื่องไหนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ คมพยาบาทเป็นเรื่องแรกที่พี่เห็นอั้มในช่องเจ็ด พอเห็นนะกรี๊ดเลยอ่ะ ดีใจมากๆที่อั้มได้มาเป็นนักแสดง
แม่เหรอคะที่ไม่มีความสุข
เรื่องที่สองโซ่เสน่หาแสดงกับออยคณาโคตรน่ารักเลยอ่ะ
พูดผิดหรือเปล่าคะ แม่แต่งตัวสวยออกไปงานไม่เว้นแต่ละวัน
เรื่องนี้เป็นละครเรื่องที่แบบว่า
คอยดูนะ
มีหลายอารมณ์มาก
ใครที่มาทำให้ฉันเจ็บ
มีทั้งตลกสนุกสนานน่ารักดราม่าก็มี
มันไม่ได้อยู่อย่างสบายแน่ ว่าไงจ๊ะ
เรื่องนี้เล่นกับติ๊กเจษฎาภรณ์โอ้ยดูไปขำไป
หาผู้ชายมาฝากแล้วสิ เอาแบบรวยๆนะ ก็มาเซมลามกใส่ฉันอะ
น่ารักมาก
ทำมาเป็นค้างโอ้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 ซีซีอยู่ได้อะบ้าบออะไรก็ไม่รู้
เรื่องนี้อ้ำก็ตลกดีแสดงกับเป้อารักษ์โคตรชอบเลยอ่ะ
อะไรเนี่ย
บทที่แบบว่าอ้ำโกโก้อะไรอย่างเงี้ยชอบมาก
โอ้ยสมาธิไม่ดี
อยากให้ช่องเจ็ดทำหนังแนวโกโก้ให้อ้ำแสดงอีกเนาะ
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
โคตรชอบเลยอ่ะ แบบน่ารักมากเลย เรื่องนี้ออกแนวดราม่านิดๆ อ้ำตีบทแตกเลยอ่ะ ดูไปก็สงสาร น้ำหูน้ำตาไหลไปด้วย แล้วเพื่อนๆชอบเรื่องไหนของอ้ำบ้าง ส่วนเรื่องนี้อ้ำได้รับรางวัลเยอะมากเลย เดี๋ยวคลิปหน้านะจะพาไปชมคลิปที่อ้ำขึ้นรับรางวัลของนายเอ็นนะคะพอดีไปค้นเจอคลิปเก่าๆมา
มึงอยู่รับใช้กูมานาน กูยอมรับ ว่ากูกระหายอำนาจ
วันที่ไปรับรางวัลที่นายเอ็นนะอ้ำสวยมาก
กูอยากได้อำนาจพ่อกูคืนมา
เรื่องนี้เป็นเรื่องล่าสุดที่อ้ำแสดง อยากให้อ้ำกลับมารับละครอีก แต่เท่าที่ดูสัมภาษณ์เห็นอ้ำบอกว่าปีหน้าจะรับเล่นละ
ต่อหน้าต่อตาเหมือนที่นายเคยทำ
พี่อยากเห็นบทโกโก้น่ารักน่ารักของอ้ำอ่ะ แล้วเพื่อนๆทุกคนล่ะ ชอบอั้ม พัชราภาตรงไหน ชอบละครเรื่องอะไรบ้างมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะ